สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิ ผมเป็นเด็กอีสานหน้าตาบ้านๆคนหนึ่ง ผมอาศัยอยู่กับคุณยายและพี่ชายที่น่ารักของผม ที่บ้านของผมเต็มไปด้วยต้นไม้ครับ คุณยายของผมสอนให้ผมอยู่กับธรรมชาติ ในวันหยุดผมกับพี่ชายต้องเก็บผักผลไม้รอบบ้านให้ยายทำอาหาร ที่บ้านของผมมีผักสะเดา
สะเดาหวานครับ
มะละกอ ผักติ้ว
ติ้วอร่อยอร่อยจ้า
ผักหวาน
ผักหวานแกงใส่หน่อไม้ครับ
หน่อไม้ ใบเตย บางวันผมก็ได้กินอาหารชั้นสูงที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดนิดๆครับ บางวันคุณยายยังสอนให้ผมและพี่ทำข้าวต้มมัด เพื่อใส่บาตรตอนเช้า โดยใช้กล้วยและใบตองที่อยู่หลังบ้านด้วยครับในยามว่างๆผมและพี่ชายก็นอนอ่านหนังสือใต้ต้นมะม่วง ลมเย็นๆ สดชื่น สบายใจมากครับ
นี่ไงครับผักผลไม้จากซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้าน อาหารสดใหม่ของพวกเราครับ
นี่แหละครับวิถีชีวิตของเด็กบ้านบ้านที่รักธรรมชาติของผม ชีวิตในโรงเรียนจะน่าสนใจมากแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ
เพื่อนๆดูนั่นสิโรงเรียนของเรามีสระน้ำที่มีดอกบัวสวยมากเลย เราจะเอาดอกบัวไปทำอะไรกันดีนะ
กินไง บ้าเหรอ ใครเขากินดอกบัวกันจ๊ะ เอาไปไหว้พระไง พรุ่งนี้วันพระพอดี
แม่เราเคยทำใบบัวห่อหมกให้เรากินด้วยนะ
ไงใบบัวใช่ไหม กันแดดได้ด้วย เอาไปทำแกงส้มได้ด้วยนะ อร่อยอย่างนี้เลย Very good
งั้นพวกเราไปเก็บดอกบัวไปให้ยายไหว้พระกันเถอะปะ
เย้
เราได้ดอกบัวไปให้คุณยายไหว้พระกันแล้ว
แซ่
โอ้ย
ต้นไม้ต้นเล็กๆนี้จะเติบโตเป็นต้นใหญ่ได้ยังไงนะ
ก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินและใส่ปุ๋ยไงจ๊ะ
ต้นไม้ใช้น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โดยมีแสงแดดและคลอโรฟิลล์เป็นตัวกระตุ้น แล้วได้น้ำตาลกลูโคสและแก๊สออกซิเจนออกมา
แก๊สออกซิเจนมีประโยชน์ยังไงเหรอครับ
แก๊สออกซิเจนนำไปใช้ในกระบวนการหายใจของสิ่งมีชีวิตค่ะ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คืออะไรเหรอครับ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คือแก๊สเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ
ต้นไม้ยังใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร ถ้าเราปลูกต้นไม้กันเยอะๆเราจะสามารถลดภาวะโลกร้อนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นอกจากต้นไม้จะช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วยังมีประโยชน์
ให้ร่มเงา
ให้แก๊สออกซิเจน
และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ
เยี่ยมไปเลย
ต้นไม้ให้เราได้ร่ม มรื่น ได้สดชื่นสบายใจ เรามาช่วยกันรักต้นไม้ ถนอมรักษาไว้ให้งอกงาม เย้